ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟเมฟขิงขิงนะครับ แนะนำร้าน Easycard นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่ายราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Madenz Channel ผมวันนี้มาเดนส์ gaming กันเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้มาดูเกม AFK Journey กันต่อนะครับ วันนี้มีอัปเดตแล้วก็มีเทคนิคต้องเรียกว่าอะไรมีเทคนิคแล้วก็มีอะไรมาแชร์เพื่อนๆกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับ AFK Journey นะวันนี้เรามาดูกันครับ วันนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าตัวละครใหม่นะครับที่เป็นตัวแม่เสือสาวนะเข้าละ เกอร์ด้าอ่านว่าอะไรวะเจอด้าเกอร์ด้าเคอร์ด้าได้หมดเลยนะ นะครับหรือเกด้าวะช่างมาแล้วกันเนาะทีนี้แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องอื่นก่อนนะครับก่อนที่จะมาดูแม่เสือสาวกันเพราะแม่เสือสาวเพิ่งเข้าเดี๋ยวขอเวลาดูลาดราวดูข้อมูลแล้วก็ดูแนวโน้มก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเปิดหรือไม่เปิดนะครับสำหรับแม่เสือสาว เกอร์ด้าแล้วกันนะมาทีนี้วันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องของ Dura Trial กันต่อเลยนะครับซึ่ง Dura Trial เนี่ยมันเปิดแล้วนะครับเปิดของลุงแล้วนะแต่ว่าเป็นลุงที่ยังไม่ลุงไม่สุดนะคือตอนเนี้ยซีซั่นใครนะครับซีซั่นใครที่ถึงวันที่ห้าสิบหกมันเปิดมาสองวันแล้วเนาะห้าสิบหกหรือห้าสิบห้านี่แหละนะครับมันจะเปิดถึงชั้นสามสิบเจ็ดละซึ่งชั้นสามสิบเจ็ดเนี่ยครับมันจะเริ่ม drop สีลุงนั่นเองนะครับมันจะเริ่ม drop สีลุงแล้วไหนวะ ใช่ปะวะ เอ้ยยังไม่ drop ลุงเหรอ บ้า drop แล้วดิ ของผมลงแล้วยังได้อยู่เลยใช่ปะ drop แล้ว drop ลุงแล้วนึงนะ เติบเติบเติบ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด ใช่ drop ลุงแล้วนี่แหละครับเนี่ยเนี่ย มันจะเริ่ม drop ลุงแล้วนะครับสามสิบเจ็ดเนี่ยมันจะเริ่ม drop กล่องสีลุงแล้วนั่นเองแต่ว่าเป็นลุงที่ยังไม่ใช่ลุงเซตแล้วกันนะซึ่งทีนี้เนี่ยคือมันจะเปิดตามเวลาให้เราเล่นในเซิร์ฟกันแล้วกันเนาะอย่างเช่นสามสิบแปดชั้นสามสิบแปดเนี่ยมันเปิดเมื่อไหร่ก็คือเปิดอีกเจ็ดสิบวันเซิร์ฟเปิดมาถึงเจ็ดสิบวันเมื่อไหร่นะครับเออตอนนี้เปิดมาเดือนกว่าๆเองเหรอวะยังไม่ถึงเดือนครึ่งเลยทุกคนสามสิบบวกยี่สิบเจ็ดก็มาเดือนครึ่งแหละเนาะอ่ะก็เริ่มเปื่อยกันนะไม่เป็นไรยังเล่นได้อยู่นะ ดังนั้นเนี่ยลุงจริงๆที่เป็นเซตเนี่ยครับเดี๋ยวมันจะเปิดตอนเซิร์ฟเปิดครบเจ็ดสิบวันเนาะทีนี้วันนี้ผมจะมาเล่าเทคนิคให้ฟังว่าเวลาที่มันเปิดดันชั้นใหม่ๆของไอ้ไอ้ตัวเนี้ย Magic Charm เนี่ย Dura Trial เนี่ยครับมันเป็นสิ่งสำคัญเลยในการไต่ระดับบอสในการผ่านด่านในการ พี วี พี ทุกอย่างเลยนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยเพราะมันเป็นตัวหลักที่ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นเยอะมาก นะครับเผื่อใครยังไม่รู้แล้วกันเผื่อใครยังแบบเอ้ยเล่นดีไหมจำเป็นไหมต้องรีบทำหรือเปล่าผมบอกเลยว่าต้องรีบทำก่อนเลยเวลามันเปิดนะครับถ้าคุณไม่อยากหลุดอันดับ top สิบหรือว่า top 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 ของพวกตีบอสพวก พี วี พี อะไรเงี้ยถ้าไม่อยากหลุดอันดับนะครับรีบทำเลยเวลามันเปิดนะ ทีนี้ให้ดูว่าทำไมนั่นก็คือไอตัว Magic Charm เนี่ยมันมีผลนะครับเห็นไหมมีผลแต่ละเอฟเฟกต์มันต่างกันและยิ่งถ้าเกิดมันเปิดของสีขั้นถัดไปเมื่อไหร่อย่างเนี้ยสมมติอันเนี้ยนะครับเปิดชั้น สามสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด เนี่ยมันได้สีรุ้งละซึ่งไอ charm สีรุ้งเนี่ยมันบวกเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเห็นไหมอย่างเช่นไอตัวนี้นะครับฮารักเป็นตัว damage เนี่ยจากของเดิมมันเพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์ มันเพิ่มเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะแถมนะครับเพิ่มเกาะอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ มันเพิ่มขึ้นเยอะนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยในการติด top ดังนั้นถ้าเกิดมันปลดแล้วเนี่ยแล้วคุณยังไม่ได้สีรุ้งมาอัปเดตเนี่ยยังเป็นสีแดงอยู่อะไรเงี้ยครับอาจจะไม่ติด top ก็ได้นะครับดังนั้นเปิดปุ๊บรีบเล่นนะทีนี้เล่นเนี่ยเล่นยังไงเดี๋ยวผมให้ดูแล้วเนาะ คือจริงๆเนี่ยมันก็ง่ายๆนะมันจะมีตัวที่ buff อยู่นั่นเองนะครับซึ่งตัวที่ buff มันอยู่ไหนวะผมเล่นได้ปะอ่าได้อยู่อันนี้แล้วกัน อ่าเอางี้ก่อน อันนี้นะครับระบบใหม่ด้วยที่อยากจะมาพูดกันวันนี้คือระบบ skip ทุกคนโคตรดีอันนี้คือต้องบอกว่าเป็นสำหรับสายขี้เกียจเพราะว่าเกมมันคงรู้แหละว่าพวกมึงคงไปเล่นเกมอื่นกันหมดแล้วอะไรอย่างนี้นะไม่มีเวลากลับมาเล่นเกมผมอะไรอย่างนี้ดังนั้นเขาทำระบบ skip ไว้ให้ด้วยอันนี้ต้องบอกว่าเป็น patch ใหม่ล่าสุดนะ patch ใหม่ล่าสุดเขามีระบบ skip มาให้หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น skip ในในด่านเนี้ยดูราไทออลกับ skip ในการไต่หอหรือ skip ในอะไรต่างๆอะแหละมันมีอยู่แหละหลักๆจะเป็นไต่หอกับอันเนี้ยถ้าตัวละครของคุณมีพลังและมีเลเวลสูงกว่าด่านที่กำหนดเยอะมากๆมันสามารถ skip ได้เลยเห็นไหมผม skip ไปสามสิบได้เลยเนี่ย เออดังนั้นนะครับผมจะบอกเลยเทคนิค เนาะก็ถ้าใครไม่มีเวลาเล่นแบบผมเนี่ยเอาเฉพาะอันที่จำเป็นก่อนอย่างเช่นวันนี้นะวันนี้วันศุกร์นะครับมันจะเปิดสาย heal กับสายดาบอ่ะทีนี้มาพูดกันต่อเรื่องของ priority ว่าเวลาคุณจะทำ charm เนี่ยคุณจะควรจะทำตัวไหนก่อนซึ่งบอกเลยนะครับว่าให้ทำสาย carry ก่อนเลยสาย damage นะครับนั่นก็คือตัวสายขวานกับสาย ไอสายโจรและสายธนูเนี่ยสายเวทเนี่ยสาย damage ทั้งหลายเนี่ยแต่ว่าสาย damage ทั้งหลายคุณจะทำตัวไหนก่อนเนี่ยก็คือให้ทำตัวที่เอาไว้ตีบอสก่อนเลยนะเพราะว่าเรื่องตีบอสเนี่ยสำคัญครับไอตัว charm เนี่ยดังนั้นเนี่ย priority ในการทำ charm เลยนะก็คือให้ทำตัวที่ตีบอสก่อนนั่นเองอย่างเช่นตอนนี้นะครับฮารักในบอส Endless นะครับฮารักเป็นตัว damage หลักๆในการตีบอสเลยเพราะฉะนั้นพอมันปลดปุ๊บเนี่ยให้รีบมาทำ charm ให้ตัว ดี พี เอส แบก การไต่อันดับของการตีบอสก่อนเลยอย่างผมก็กดเลยนะซึ่งเวลาเราลงดันแล้วมันไม่ได้เนี่ยให้ทุกคนนะครับให้ทุกคนมากด กดไปเลยเนี่ยกดซื้อเอาง่ายๆ
Yes,
เนี่ย
this feels so real.
กด craft ไปเลยเนี่ยเนี่ยครับกด craft ได้เลยให้เก็บแต้มตรงนี้กันไว้ให้ดีด้วยนะครับและตรงนี้คือแหละ ที่ผมจะบอกว่าใช้ถูกอย่าเพิ่งไปใช้มั่วซั่วให้ทำตัวที่เป็น damage หลักๆในการไต่บอสก่อน นะครับอย่างเช่นฮารักนี่ทำไปเลยเพราะว่ามันเป็น damage หลักและใช้ไต่บอส Endless ได้หลายบอสมากนั่นเองนะตอนนี้ฮารักติด top อยู่เนาะ เออตอนนั้นมาปุ๊บผมจัดฮารักก่อนเลยนะ ประมาณนี้นะ priority เนาะ ดังนั้นนะครับ เวลาเราจะเล่น Dura Trial ก็ให้เล่นอันที่สำคัญไปก่อนก็ได้ ส่วนอันที่ไม่สำคัญยังไม่ว่างก็เนี่ยแบบผมเนี่ย ปล่อย ผมทิ้งมาตั้งแต่นานแล้วอะตั้งแต่ สิบเก้า ผมปล่อยตั้งแต่นานแล้วอะจนตอนนี้มัน skip ได้อะเราก็กด skip เลยปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปถึง สามสิบเอ็ด แล้วเราค่อยมาเล่น ดีนะนี่คือดีมากผมภูมิใจมาก เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาเล่นเราเล่นหลายเกมเงี้ย ไม่ต้องมานั่งกดทีละด่านทีละด่านแม่งเสียเวลา skip ได้เลยถ้าพลังเราเยอะกว่าเยอะนะครับ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งในการเล่น Dura Trial นะครับ ก็คือก่อนจะเล่นด่านใหม่ๆเนี่ย ให้เล่นอันนี้ก่อนนะ ให้เล่น Nightmare ก่อน เพราะว่าไอ้ Nightmare เนี่ยมันเป็นด่านที่เพิ่ม buff เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราชนะด่าน สิบเก้า ได้เนี่ย มันจะเพิ่ม buff ในการ drop ของลุงขึ้นมาอีก นั่นเองเพิ่มเท่าไหร่วะ ดูไม่ได้หรอ มันจะเพิ่ม buff นั่นเองนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณผ่านอันนี้ก่อนแล้วค่อยไปเล่นด่าน สามสิบเอ็ด เนี่ย มันก็จะได้ buff เพิ่มในการ drop ลุงนั่นเอง ดังนั้นก็คือก่อนที่คุณจะไปไต่อันดับถัดๆไป หรือก่อนจะไปกดกวาดล้างเนี่ย ให้มาเล่นอันนี้ให้ตันก่อนนะ อย่าลืมกันนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดของดีๆ เนาะ เออ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือก็คือเรื่องของตัวละครนะ อย่าลืมนะครับ เล็งตัวที่เป็น damage หลักในการตีบอสก่อนเลยนะครับ อันนี้ง่ายๆ ชิวๆเลยเนาะ ส่วนอีกเรื่องนึง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของตัวละครในการเล่น Dura Trial คือจริงๆปกติ Dura Trial มันจะมี buff ฮีโร่ใช่ปะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยแม่งจะชอบ buff ตัวละครใหม่ๆ ให้เราไปเปิดตู้มาเปิดนั่นเองนะ <laughs> เห็นไหมอย่างตอนเนี้ยมัน buff ไอโลกิไซรันซึ่งผมไม่เปิดไง แต่ว่านะใครที่เปิดมามันก็จะเล่นง่าย ส่วนใครที่ไม่เปิดก็จะยากหน่อยแล้วกัน ต้องบอกว่ายากหน่อยยากระดับหนึ่งเลย แต่ว่าผ่านได้นะ อย่าง สามสิบเจ็ด เนี่ยผมก็ไปสุดได้นะครับ ใช้ตัวแค่ที่มันมีอยู่ ยังไปได้อยู่แล้วกันนะสำหรับสายที่เติมกลางๆแล้วมีตัวอยู่แล้ว แต่ถ้าสายเติมน้อยแล้วไม่ค่อยมีตัวด้วยเนี่ย การที่คุณเปิดตัวใหม่ๆ มันจะช่วยในเรื่องของการผ่าน Dura Trial ได้ แต่ว่ามันก็จะเปลืองเนาะ คุณก็ต้องไปปั้นตัวใหม่มา ซึ่งบางทีตัวใหม่มันไม่ได้โหด ไม่ได้จำเป็น สายฟรียิ่งคิดหนักเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ list ขึ้นมาให้ด้วยกันนะครับ ฝากติดตามกันด้วยว่าเราควรปั้นตัวไหนดีในการไต่บอสอะไรพวกนี้เล่นได้หมดทุกคอนเทนต์นะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เปิดตัวใหม่มา สาม ตัวแล้ว ผมข้ามมา สาม ตัวแล้วอะตั้งแต่ไอ ตั้งแต่ไออะไรวะ เออข้ามมา สี่ ตัวแล้วมั้งเนี่ย ผมข้ามมา สี่ แล้วมั้งเนี่ย ตั้งแต่คารันเนี่ยคารันข้ามมายาวเลย เออ ซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มจริงแหละ ผมก็ยังผ่านได้อยู่นะ ดังนั้นการที่ปั้นตัวหลักๆไว้ตามที่ผมทำเนี่ยเป็นแนวทางได้นะครับ ก็คือไม่ต้องเปิดตัวใหม่มันก็ยังผ่านได้อยู่ พารากอนหนึ่งพารากอนสองก็เล่นได้ เพราะพารากอนเนี่ยมันเก่งจริงๆก็คือเก่งใน พี วี พี Arena เนาะ ดังนั้น Endura Trial เนี่ยคุณปั้นถึงแค่สุพีมพัทก็พอละ ก็เล่นได้อยู่ละนะครับ เออ มาทีนี้เดี๋ยวเราเรามาดูไอ้นี่กันเนี่ย ด่านด่านด่านฮิลดูซิเนี่ยดูดิมัน buff อะไร อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะ buff ตัวหลักๆเนี้ย เดี๋ยวไอ้เจอด้ามาเดี๋ยวมันก็จะ buff เจอด้าละสักวันหนึ่งอะ <laughs> เพราะมันจะชอบ buff ตัวใหม่ๆนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูแล้วกันว่าเราไหวไหมอ่ะอย่าลืมนะต้องเล่น Nightmare ก่อนนะครับ เนี่ยกดลอกทีมได้เลยชิวๆถ้าเกิดคุณมีตัวประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ลองดูปกติผมก็ลอกทีมตลอด คือเราลอกทีมมาแล้วเราก็ค่อยๆปรับ ทีเนี้ยเวลาเราเล่นใช่ไหมครับ ไอ artifact ไอตัว charm เนี่ยมันก็จะกากของดันที่เราไม่ผ่าน เราก็ไปกดกวาดล้างดันที่
A victory worth celebrating.
เราสุดแล้ว อย่างเช่นผมไปกดกวาดล้างไอดันของสายสายขวานมาเนี่ย ดันของสาย warrior มาเนี่ย กวาดล้างมาปุ๊บมันก็จะได้เศษ เราก็เอาเศษเนี่ยไป craft ให้ตัวเก่งๆ แล้วเอาตัวเก่งมาแบกในสาย heal อะไรเงี้ยนะ ก็คือมันทำได้ แต่ว่าหลักๆก็คือคุณควรจะต้องดันสุดให้สุดสักอันหนึ่งก่อนนะครับ อย่างน้อยนะนี่อย่างน้อย แต่ปกติคนเก่งๆเขาก็จะเก็บหมดตันหมดอยู่แล้วอะนะครับ แต่ว่าให้ดันสุดให้ได้สักอันหนึ่งนะครับ อันนี้ข้อข้อข้อที่อยากจะแนะนำแล้วกันเนาะ เพราะว่าจะเอาไว้กวาดนะ ไม่งั้นคุณจะเสียโอกาสมาก เพราะเรื่อง charm เนี่ยมันสำคัญนะครับ เราก็อย่าลืมมาเล่นอันนี้ให้สุดด้วยนะ ก่อนจะเล่นดันถัดไป ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้มาแชร์แล้วกันนะ เรื่องของ ดูร่า Trial เวลามันอัปเดต แล้วก็เรื่องของ Priority ว่าคุณควรจะทำตัวไหนก่อน
Victory is victory,
นั่นคือทำตัว damage สำหรับตีบอสก่อนและอีกตัวหนึ่งเออผมลืมบอก
no matter how it's attained.
อีกตัวหนึ่งที่ควรจะทำก่อนเพื่อนเลยก็คือไลเนียนะครับ เพราะว่าไลเนียเนี่ยมันเป็นตัว buff ที่ใช้ตีบอสได้ยันปัจจุบันเลยแต่ว่า M บวกก็พอ ซึ่ง Magic Charm เนี่ยมีผลกับ buff damage ของไลเนียมาก ดังนั้นเวลามันปลดขั้นถัดไปตอนนี้ขั้นสุดละ ให้รีบทำเลยนะครับ สังเกตนะ จากเดิมเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ แถมเพิ่มจาก หก เป็น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เยอะนะ คือถ้าเกิดคนที่ไม่มี charm ลุงกับคนที่มี charm ลุงอะแต่อันดับ top สิบอะไรเงี้ยอาจจะไม่ติด top สิบในการตีบอสก็ได้ ดังนั้นนะครับ ถ้าแนะนำนะทำฮารักทำไลเนียก่อนเลย แล้วก็ไปดูว่าเวลาเราตีบอสรายวันเนี่ย ตัวที่มันทำ damage สูงสุดที่เขาใช้กันเนี่ย ตัวไหนทำตัวนั้นก่อนเลยนะครับ ตัวอื่นก็รอเนาะประมาณนี้ ก็เรียกว่าอะไรดี เรียกว่าเป็นการแชร์แล้วกัน บางคนอาจจะรู้แล้วก็ได้ บางคนอาจจะไม่รู้ก็ลองดูมันจะได้เล่นง่ายๆ เล่นง่ายกันขึ้นแล้วกันเนาะ จะได้ติดอันดับ top สิบกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนขอบคุณมากนะใครผ่านมารับชมรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ ก็มีอัปเดตเรื่อยๆนะครับฝากตามให้ช่องด้วย อย่าลืมมาเป็นสมัครเป็นชาวเกลือเข้าร่วมชุมชนกันได้นะครับ สนับสนุนช่องเป็นชาวเกลือกดสมัครที่ใต้คลิปเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิป
Victory is victory,
ถัดๆไป
no matter how it's attained.
ครับ ขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีครับ